เวเบอร์คิ้วอลูมิเนียม ใช้เป็นอุปกรณ์เข้ามุมกระเบื้องเพื่อป้องกันกระเบื้องแตกร้าว และใช้แบ่งแพทเทิร์นของกระเบื้องเพื่อความสวยงาม ทำจากอลูมิเนียมเกรดพิเศษ และผ่านการทำสีด้วยเทคโนโลยีอะโนไดซ์ทำให้เวเบอร์คิ้วอลูมิเนียม สวยงาม แข็งแรง ทนทาน เหมาะสำหรับกระเบื้องทุกขนาด มี 3 สีคือ ทอง ไทเทเนียม เงิน ทั้งแบบผิวเงาและแบบผิวแฮร์ไลน์ เลือกรูปแบบและขนาดของคิ้วให้เหมาะสมกับความหนาของกระเบื้องที่จะปู ฉาบปูนกาวลงบนพื้นผิวที่จะติดเวเบอร์คิ้วอลูมิเนียม และกดคิ้วทับลงไปในปูนกาวให้แน่น ปูกระเบื้องให้ชนและเสมอขอบคิ้ว เช็ดทำความสะอาดคิ้วอลูมิเนียมด้วยฟองน้ำหรือผ้าชุบน้ำหมาดๆแล้วเช็ดตามด้วยผ้าแห้งอีกที เวเบอร์คิ้วอลูมิเนียมจะทำให้งานปูกระเบื้องมีความสวย สง่างาม สามารถแบ่งลวดลายกระเบื้องให้เป็นสัดส่วน เวเบอร์คิ้วอลูมิเนียม สวยงาม ทนทาน ไม่เป็นสนิม
เวเบอร์หนึ่งในกลุ่มธุรกิจของบริษัทแซงโกแบง